โรงพยาบาลมะการักษ์จัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองเมื่อเวลา 10:30 น.วันที่ 24 ตุลาคม 2566 ที่โรงพยาบาลมะการักษ์ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติและนิทรรศการความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองที่โรงพยาบาลมะการักษ์ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเปิดนิทรรศการพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและนิทรรศการความรู้โรคหลอดเลือดสมองภายใต้โครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายแพทย์นิสิตศรีสมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะการักษ์กล่าวรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมด้วยนายอนุชาหอยสังนายอำเภอท่ามะกานายแพทย์กฤษดาวุฒิยากรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีและหัวหน้าส่วนราชการแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ภาคีเครือข่ายสุขภาพและประชาชนเข้าร่วมจากนั้นนายอธิสรรค์ อินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยคณะผู้จัดงานนิทรรศการพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและกิจกรรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมพลังแสดงความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของคนไทยทั้งชาติทรงเป็นแบบอย่างในเรื่องของการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายมาโดยตลอดในปีนี้ถือเป็นโอกาสพิเศษได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศแก่เขตสุขภาพที่จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนในการดูแลป้องกันโรคหลอดเลือดสมองและกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตได้ดีที่สุดจึงเกิดเป็นขวัญกำลังใจนำความปลาบปลื้มใจมาสู่คณะผู้จัดงานและผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติเป็นอย่างยิ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าที่มีต่อเหล่าปวงชนชาวไทยด้านนายแพทย์นิสิตศรีสมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะการักษ์กล่าวว่าในประเทศไทยพบผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองประมาณ 1,880 คนต่อประชากรจำนวน 100,000 คนหรือร้อยละ 2 ซึ่งถือเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 1 ในเพศหญิงและอันดับ 3 ในเพศชายรองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็งนอกจากนั้นโรคนี้ยังมีอัตราความพิการสูงการศึกษาในประเทศไทยพบว่าในผู้ป่วย 100 คนที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจะเสียชีวิตร้อยละ 5 และพิการร้อยละ 70 ซึ่งนอกจากความพิการทางกายแล้วยังมีผลทำให้ความจำเสื่อมในภายหลังอีกด้วยโดยร้อยละ 80 ของภาวะดังกล่าวจะเกิดในประเทศกำลังพัฒนาและด้อยพัฒนา ดังนั้นจะเห็นว่าโรคหลอดเลือดสมองเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที่ประเทศกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ซึ่งจะพบโรคนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าประชาชนขาดความรู้ด้านการป้องกัน หรือรักษาอย่างถูกวิธี การจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนการจัดกิจกรรมให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมองเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ในการป้องกันดูแลและรักษาอย่างถูกต้อง แก่ประชาชนทั่วไป ถ้าประชาชนขาดความรู้ด้านการป้องกันหรือรักษาอย่างถูกวิธี โรคหลอดเลือดสมองเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้90%ถ้าสามารถปรับพฤติกรรมเลี่ยงความเสี่ยงได้ด้วยการควบคุมความดันโลหิต ควบคุมไขมันในเลือด ไม่เครียด รักษาเบาหวาน ควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ทานผักผลไม้ที่มีประโยชน์ งดสูบบุหรี่ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และที่สำคัญคือการออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย ก็จะสามารถลดความเสี่ยงจากโรคหลอดเลือดสมองได้
ขอบคุณมากนะคะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก